พบกับพระกิติคุณสิริคุโณในธรรมะคือคำตอบ วันนี้ก็จะได้มาพูดธรรมะในประเด็นเรื่อง ความไม่ยุติธรรมเกิดจากความไม่มีธรรม พูดถึงความไม่ยุติธรรมเนี่ย ก็คงเป็นสิ่งที่หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้นกับชีวิตของตน เพราะว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ไม่ว่ากับใครก็ตาม ย่อมสร้างความเจ็บปวดทางจิตใจ สร้างความ สร้างบาดแผลทางจิตใจ สร้างความเสียหายให้กับชีวิตของเรา รวมถึงตัวผู้ที่ให้ความไม่ยุติธรรมกับคนอื่นด้วย สุดท้ายแล้วผลร้ายแรงก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตเขาเช่นกัน ให้สิ่งใดกับผู้อื่นสิ่งนั้นก็ย่อมจะสะท้อนเข้าตัว ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว นั้นเป็นสัจธรรม เป็นความเป็นจริงที่ไม่มีใครหนีพ้นได้ ทำกรรมเช่นใดไว้ย่อมได้รับผลเช่นนั้น พูดถึงความไม่ยุติธรรมเนี่ย ถ้าเราพูดเกี่ยวกับเรื่องยุติธรรมไม่ยุติธรรม เราก็จะนึกถึงเรื่องการตัดสินคดีในชั้นศาล มีการตัดสินอย่างไม่ยุติธรรมอะไรต่างๆมากมาย แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่ในชั้นศาล เรื่องของความไม่ยุติธรรมเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยมีมนุษย์เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ แล้วก็จับกลุ่มรวมกันเป็นหมู่คณะเป็นสังคม มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมที่ต้อง ต้องมีหมู่มีคณะ มีความเข้ากันได้ มีความเป็นพวกเดียวกัน มีความเสมอกัน ถ้ามีมนุษย์คนใดคนหนึ่ง เกิดความแตกต่าง เป็นแกะดำ เข้ากับกลุ่มไม่ได้ หรือว่ามีความที่เด่นมากเกินไป มนุษย์คนนั้นก็อาจจะถูกทำลาย ถูกทำลาย ถูกบีบให้ออกจากกลุ่ม ถูกปฏิบัติแบบสองมาตรฐาน หรือที่ร้ายแรงที่สุดก็คือถูกฆ่านั่นเอง เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ สงครามศาสนา การเหยียดสีผิว ทำร้ายคนที่มีสีผิวที่ต่างจากตน ทำร้ายคนที่มีชาติพันธุ์ที่ต่างจากตน การศึกษาต่างจากตน อันนี้มันก็คือความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้น คือการที่ไม่ยอมรับความแตกต่างของคน ไม่ได้เห็นคุณค่าในความเป็นมนุษย์ของคนอื่น อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความโหดเหี้ยม เป็นด้านมืดในจิตใจของมนุษย์ที่มีอยู่ทุกยุคทุกสมัย ไม่เว้นแม้แต่ยุคปัจจุบันนี้ ก็มีความไม่ยุติธรรมให้เห็น มันเกิดขึ้นให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นสังคมองค์กรในที่ทำงาน ในวัดก็ดี สังคมฆราวาสสังคมสงฆ์ก็ ล้วนมีความไม่ยุติธรรม เกิดขึ้น ให้เห็นอยู่บ่อยๆ ฉะนั้นเรื่องของความไม่ยุติธรรมเนี่ย ประเด็นแรกก็คือ ถ้า เราไม่ยอมรับความแตกต่าง ความแตกต่างของมนุษย์ เราไม่เห็น คุณค่าความเป็นมนุษย์ เราไม่ได้ให้ค่าของมนุษย์ที่ การประพฤติปฏิบัติ การกระทำคุณงามความดีเนี่ย ความไม่ยุติธรรมมันก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ความไม่ยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้น มันก็มาจากปัจจัยที่ มันเป็นตัวทำลายความเป็นธรรมในจิตใจของเรา ซึ่งทำให้เรื่องที่ผิด กลายเป็นถูกได้ ทำให้เรื่องถูกกลายเป็นผิดได้ อย่างเช่นเรื่องเงิน บางคนอาจจะบอกว่า เงินไม่สามารถซื้อเขาได้ถ้าไม่มากพอ ถ้าเงินมากพอ อะไรก็เปลี่ยนได้ จากที่ไม่เป็นพวกก็เป็นพวกได้ จะทำให้ถูกเป็นผิดก็ได้ จะทำให้ผิดเป็นถูกก็ได้ ก็คือ เงินมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ ทำลายความเป็นธรรมในตัวของคนที่ ยังไม่มีความตั้งมั่นในคุณงามความดี คุณธรรมยังไม่แข็งแรงแข็งแกร่งถูกลมพัดก็ หักโค่นได้เหมือนต้นไม้ที่รากยังไม่แข็ง ในชีวิตของเราก็ ย่อมจะเจอความ ไม่ยุติธรรมให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง เพราะจริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ย ไม่ได้ใช้เหตุผลเป็นหลักในการดำเนินชีวิต มนุษย์ของเรา ใช้อารมณ์ อย่างที่เขามีงานงานศึกษาหรืองานวิจัย เกี่ยวกับเรื่องหน้าตา ถ้าใครเป็นคนหน้าตาหล่อสวย ก็ย่อมจะมีโอกาสในชีวิต มากกว่า คนที่ หน้าตา ขี้ริ้วขี้เหร่ หรือคนที่แต่งตัวดีๆ แต่งตัวดีๆ ใส่แบรนด์เนม ใส่ของราคาแพงบุคลิกภาพดี เข้าไปในร้านค้า ก็จะถูกปฏิบัติ ถูกปฏิบัติแตกต่างกันออกไป ต่างกับคนที่แต่งตัว ธรรมดาดูฐานะยากจนบุคลิกภาพไม่ดี เราจะเห็นข่าวได้ว่า ก็จะได้รับการบริการที่แตกต่าง บาง บางคนก็อาจจะถูกดูถูกเหยียดหยาม ไม่ให้การต้อนรับอย่างนี้ก็มี นี่มันก็คือความไม่ยุติธรรมที่เราจะเห็นได้บ่อยๆที่เกิดขึ้น การปฏิบัติแบบไม่เท่าเทียมกัน เพียงเพราะว่าตัดสินกันที่ภายนอก วัตถุสิ่งของเงินทองหน้าตา หรืออารมณ์ความถูกใจไม่ถูกใจ พอใจไม่พอใจ ในองค์กรในที่ทำงานก็ดี คนที่เลื่อนขั้น เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือนต่างๆ หลายคนก็จะบ่นว่าไอ้คนที่ได้รับการเลื่อน เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เงินเดือนอะไรพวกนี้ ก็ไม่เห็นจะมีผลงาน ไม่เห็นจะมีความสามารถเหมาะสมที่จะได้ แต่ก็ได้ เพราะอะไร เราจะเห็นว่ามีหลายคนที่บ่นว่าพวกนี้เหมือนกับพูดเก่ง คือ คือรู้จักที่จะโปรโมทตัวเอง หรือเอาใจเจ้านายเก่ง คือมีทักษะในการที่ทำให้เจ้านายเกิดความประทับใจในตนเอง ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม บางคนอาจจะบอกว่าเป็นการประจบสอพอเป็นต้น เมื่อใช้วิธีแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้ามันเข้าถึงจิตเข้าถึงใจคน แน่นอนว่าถ้าเราถูกใจใครเนี่ย บางทีมันไม่ต้องใช้เหตุผล ถ้ารักใครบางทีก็ไม่ต้องใช้เหตุผล อย่างที่เขามีคำกล่าวว่าความรักทำให้คนตาบอด มันเป็นความจริง คู่ชีวิตบางคู่ เราจะเห็นได้ว่า อีกฝ่ายทำร้ายอีกฝ่ายแบบทารุณ ตบตี ทุบตี มีชู้นอกใจ แต่ก็ยังยอมกันได้ เพราะว่ารัก จะถูกทำร้ายเท่าไหร่ก็ยอม เพราะรัก อย่างเงี้ยมันมีให้เห็นมากมาย ในทางการค้าเนี่ย การทำธุรกิจค้าขาย เขาถึงมีวิธีคิดว่าถ้าเราจะขายสินค้าให้ใคร ไม่ใช่เอาเหตุผลไปยัดยัดให้เขา ว่าต้องมันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ อ้างเหตุอ้างผลต่างๆมากมาย มันขายไม่ได้ การที่จะขายสินค้าได้ มันต้องจะต้องทำให้เขาเกิดความประทับใจในตัวเราก่อน ให้เขาเกิดความรู้สึกชอบเรา พูดเป็นภาษาสมัยใหม่ก็คือว่าให้เขารู้สึกทัช ทัชในตัวเราอย่างนั้นเป็นต้น มัน มันถึงจะแบบ มันถึงจะขายได้ เราลองสังเกตจิตใจของตัวเองดูก็ได้ เว- เวลาเราซื้อของ เราซื้อบางทีเราซื้อเพราะถูกใจ ซื้อถูกใจคน คนขายอะ อย่างนี้เป็นต้น ด้วยอารมณ์มนุษย์ของเรา มนุษย์ของเราดำเนินชีวิตด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผลจริงๆ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องยอมรับความจริง ในหัวข้อวันนี้ที่ตั้งว่า ความไม่ยุติธรรมมันเกิดจากความไม่มีธรรมเนี่ย เรื่องนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนนะว่า คนเราเมื่อ จิตใจมันเกิดความไม่เป็นธรรมขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็ย่อมที่จะทำผิดให้เป็นถูก ทำถูกให้เป็นผิด เพราะว่าใจมันเกิดความเอ็นเอียง จิตใจของเราจะเอ็นเอียงได้เพราะอารมณ์ อารมณ์รัก อารมณ์เกลียดชัง อารมณ์หลง อารมณ์กลัว พูดง่ายๆก็คือเกิดมาจากฐานที่เรียกว่าอคติสี่อย่างก็คือความลำเอียงสี่อย่าง มีฉันทาคติก็คือลำเอียงเพราะรัก โทสาคติลำเอียงเพราะโกรธเกลียด โมหคติลำเอียงเพราะหลง ภยาคติลำเอียงเพราะกลัว เมื่อใจเอ็นเอียงแล้วเนี่ย ความไม่ยุติธรรมก็ ย่อมเกิดขึ้นเสมอ ในหมู่มนุษย์ที่มีการ ศึกษาอบรมปฏิบัติ มาอย่างดีเนี่ยก็ ย่อมที่จะ สังคมนั้นก็ย่อมที่จะมีความยุติธรรมมากกว่าสังคมที่ไม่ได้ มีการศึกษา ไม่ได้มีการอบรมปฏิบัติในวิชาและจรณะความรู้ และความประพฤติเนี่ย ก็ยังจะยึดถือ ชาติพันธุ์บ้าง ยึดถือสีผิวบ้าง ยึดถือ อะไรต่างๆบ้าง กำหนดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ สูงส่งดีกว่าเขา เหนือกว่าเขา อย่างอื่นต่ำต้อยด้อยกว่า ไม่ยอมรับความแตกต่าง คิดว่าตนดีกว่าเขา สิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เกิดความ ลำเอียงขึ้นในจิตใจ เพราะว่ามันไม่ชอบ แต่ถ้าเกิดอะไรที่มันเข้ากันได้กับเรา เราก็จะชอบสิ่งนั้น รักสิ่งนั้น เนี่ยมันก็เป็น มันก็จะทำให้เกิดความลำเอียงขึ้นมาภายในจิตใจ ฉะนั้นในหมู่ที่ผู้ที่ฝึกฝนปฏิบัติอบรมตนดีแล้วมีความเข้าใจในคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง เขาก็ย่อมปฏิบัติกับทุกคนด้วยหลักธรรมที่เรียกว่าเมตตาธรรม เมตตาธรรมก็คือมีความปรารถนาที่จะให้ทุกคนนั้นมีความสุขเหมือนกับตน เพราะว่ามีความเข้าใจ มีความเข้าใจในคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ เราจะเห็นได้ว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงปฏิบัติกับทุกคนด้วยหลักแห่งเมตตาธรรม เพราะว่าพระองค์รู้ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ฝึกกันได้ เป็นสัตว์ที่สามารถปฏิบัติพัฒนาตนให้สูงส่งได้ หรือจะทำให้ตนตกต่ำได้ด้วยการกระทำของตนเอง มันไม่ใช่เรื่องของชาติพันธุ์เลย มันไม่ใช่เรื่องของชาติตระกูล มันไม่ใช่เรื่องของสีผิว แต่มันอยู่ที่ตัวเองทั้งนั้น